สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาซ่อมพัดลม hatari กันค่ะ เรามาลองพัดลมกันเลยค่ะ เนาะ นี่คือการลองนะคะ พัดลมช้า พัดลมไม่มีกำลังนะคะ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันเลยเนาะว่าเป็นที่อะไร รักกันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ที่เราลองดูมันไม่มีกำลังเนาะ เดี๋ยวเราจะมาวัดที่คาปาค่ะ น่าจะมีปัญหาที่คาปาแน่เลย ไม่ขึ้นค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหม อ๋อ มันไม่ขึ้นค่ะ คาปาเสีย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคาปากัน นี่ค่ะ นี่อีกเส้นหนึ่ง นี่ค่ะ ไม่ขึ้น
สวัสดีครับ ผมเอก Channel นะครับ เป็น ลูกของ แม่บ้าค้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาถอดตัวนี้ค่ะ
ก็ได้
นี่ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ค่ะ
ตัวใหม่ 1.5 ไมโคร
ตัวใหม่ 1.5 ไมโครนะคะ
ตัวเดิมก็ 1.5
ตัวเดิมมาค่ะ ก็ 1.5 นะ
ถอดสายใส่
เรามาใส่ปลอกสายกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปบัดกรีใส่กับคาปาเนาะ เราก็ลอก สายไฟออกนะคะ เพื่อจะได้บัดกรีได้
ตัวยาวแล้วตัวนี้ เอานี่ก็ดู
แล้วเราก็เอา ท่อหดค่ะลดเข้าไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็
ก็เปิดดู
ลอง
ก็ดู
แล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเนาะค่ะ เห็นไหมเอ่ยอีกเส้นหนึ่งนะ นะคะ อ๋อ ใช้ได้ค่ะ เห็นไหมผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะ ฝากช่องเมียช่างพาทำ Channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ